สวัสดีครับ
มาทำอะไรเจเดน
เก็บ
เก็บผักอะไร
เก็บผักสะเดา
<laughs> อากาศดีดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อู้ยหญ้าเนี่ยก็เริ่มเขียวชะอุ่มขึ้นเนาะ ทางจักรยานเด้อค่ะนี่ หญ้าเยอะก็เริ่มเขียวชะอุ่มขึ้นเนาะค่ะแดดมา2-3มื้อ พุ่นค่ะพี่น้อง มองใกล้มองอยู่นี่แหละค่ะ พุ่นทางพุ่นอู้ยแต่ก่อนทางพุ่นนี่เป็นป่าฟันสิงโตเลยค่ะพี่น้อง เป็นดอกเลือเป็นซานฟันสิงโตปีนี้บ่มีเลยค่ะสุปีบ่คือกันเลยค่ะพี่น้อง ผักเผือกคือกันมองเคยออกมันก็บ่ออกอีกมันก็ไปออกบอกไม่ พูดสุมืออันปีก้อนๆพุ่นสมัยเห็นตะกี้เหลือเป็นซานเต็มเหลืองอลามทั่วทุ่งปีนี้บ่มีมีแต่หญ้าซื่อๆค่ะ ไปเก็บสะเดา มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักสะเดาค่ะพี่น้องเพราะว่า อันงวดก่อนเฮามามันกำลังแตกยอดบ่คักเนาะค่ะ บัดนี้เฮาสิมาเก็บนี่พูนต้นสะเดาเห็นบ่ค่ะกำลังยอดเขียวชะอุ่ม ไป คนก็ย่างหลินหลายหลาย ฝรั่งเขาก็เยอะเดินหลินหลายเดินมาทางนี้มาทางนี้ ป้าหญ้าถ่วมเครื่องโตเจเด่นเลย หนูไปเอาถุงมาให้มาม่าก่อนเร็ว หนูไปเอาถุงมาก่อน อันนี้สะเดาที่สิพาไปเก็บนี่เป็นสายพันธุ์ขาวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าข่อยว่าสายพันธุ์ขาวมันสิแซ่บกว่าสายพันธุ์แดงเพราะว่ามันจะบ่ขมคักเนาะค่ะสายพันธุ์แดงนี่ สายพันธุ์แดงนี่มันสิขมออกขมคักเนาะค่ะ แต่ว่า ข่อยเคยเก็บสายพันธุ์แดงสายพันธุ์แดงสายพันธุ์ใหญ่มากิน มันสิบ่สู่สายพันธุ์ขาวเนาะค่ะ สายพันธุ์ขาวนี่สีอ่อนอ้วรั่วสีแซ่บสิบ่ขมคักเท่าสายพันธุ์แดงเนาะค่ะพี่น้อง สายพันธุ์ขาวนี่กินหลายๆขี่หลายดากเลยค่ะ <laughs> โอ้ยใส่ขาสั่นมาน้ำเจเด่นบาทที่เดียว ดงตำแย้หนูอย่าเพิ่งเข้าไปถ้าไหนสิเอาได้ นี่พี่น้องต้นสะเดาแล้วค่ะนี่เห็นชัดปะค่ะ นี่คือต้นสะเดาสายพันธุ์ขาวแล้วค่ะ สายพันธุ์ขาวก็หยอดกำลังแบบ งามๆเลยหยอดกำลังแบบ พอลวกอ่อนอ้วนลวกเพิ่นถือแดดแล้วเพิ่นเขียวไว้เด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บก่อนเดี๋ยวเปิดทางก่อนพี่น้องแล้วเบิ่งนี่ เบิ่งป้าตำแย ใส่ขาสั่นมาอากาศดีก็เลยขี่ข้านเปลี่ยนกางเกงเนาะ มันถือดาดขานี่เดียดเลยเด้นั่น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 กัดนี่มันดาดขานี่เดียดคันออกห้อนวือๆได้ตำแยเนี่ย พูดน่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องนี่คือสายพันธุ์ขาวเจเด่นอย่าเพิ่งเข้ามาแม่ใส่ขาสั้น นี่ นี่ เห็นชัดปะค่ะ สะเดาฝรั่ง ยอดซ้ำนี่กำลังพอดีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวด้วยค่ะ เอาจับให้แม่ เออ อย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บแม่ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งเก็บ เออ เด็ดเลยลูก เออ สายพันธุ์ขาวนี่ต้นเพิ่น่
นี
นี่ นี่ นี่ต้นเนาะค่ะลำต้น
อี เอา
อยู่ทั่วไปค่ะ เป็นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยก็มีแล้วค่ะพี่น้องต้นน้อยต้นใหญ่ก็มีน้ำข้างทางหรือว่าน้ำมันทงหญ้าทงหยังที่เพิ่นนั่น เกิดตามธรรมชาตินี่แหละค่ะนี่ ยอดซ้ำนี่กำลังพอดีแล้วค่ะเพราะว่า เขาเอาไปลวกมันสิอ่อนอ้วนรั่วแล้วบัดนี้เขาเอาไปถัดแกงแทนขี้เหล็กนะคะพี่น้อง
สามสามสาม หนึ่งสองสามสี่
แกงแทนขี้เหล็กแล้วก็อัน
ห้าหกเจ็ด
แกงผสมขี้เหล็กก็ค่ะงวดก้อนข่อยแกงอ้วนรั่วเข้ากันแซ่บแซ่บผุนอาลากีอะ แพ้เกสรดอกไม้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ผู้เพิ่นบ่แพ้ก็ดีไปเนาะค่ะ ข่อยแล้วแพ้เกสรดอกไม้ดังอั้นดังตัน คันฝนตกมาใส่เกสรดอกไม้กับไข่แน่พี่น้อง เกเด่นกระจามมันเกสรทงหญ้านี่เกสรดอกไม้นี่เกสรมุนี่ จามดีขนาดนี้ดังอันดังตันเลยคันผู้ใดแพ้นี่
อะไรกี
อาลากี้นี่ อาลากี้โพแลนด์นี่เนาะเขาเอิ้น คุณเขาสิกล้องเอาเนาะค่ะ นี่เก็บก่อนค่ะพี่น้องนะให้เกเด่นถือกล้องเนาะพี่น้องเนาะ อนุถือกล้องให้แม่
อะไรกี
โอเคถ่ายจับตรงแม่กล้อง นี่ นี่นี่นี่ สะเดาฝรั่งสายพันธุ์ขาวพี่น้อง
นี่
กล้องเอาตั้งงาตั้มๆนี่แหละค่ะ
นี่ นี่สตา นี่
สะเดา
ไป ไม่
นี่นี่ อย่าพูด
Mal guck, was ich mache.
ทำดีๆเออเก็บเร็วเก็บอันนี้ต้นน้อยค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ต้นน้อยนะค่ะยอดกำลังงามๆเลยค่ะนี่ มาเบิ่งสิเลี้ยงกันใส่ลายอยู่คุณ แมนเบิดค่ะ นี่เนาะค่ะ ต้นสะเดา นี่ เก็บเอาตำๆนี่แหละค่ะเก็บไปลวกอัดแข็งเลยถ้าแกงเงิน ผสมกับผักขี้เหล็กเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีค้นยางเลยหลายหลาย อยู่ใกล้สนามฟุตบอล หรือเก็บเอาต่ำๆนั่น นี่ค่ะ อ่อนๆส่ำนี้กำลังพอดีพี่น้อง ถ้ากินหลายนี่เป็นยาระบายคือจั่งผักขี้เหล็กบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ากินหลายเป็นยาระบายคือจั่งผักขี้เหล็กบ้านเฮาเลย เขาเป็นสำหรับคนมักกินผักนะจ้า สำหรับคนมักกินผักก็สิว่าแซ่บเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ผักก็ได้ สำหรับคนบ่มักกินผักก็สิกินบ่เป็นคือว่านั่นล่ะ ทางพี้ยังยอดอ่อนคักอยู่ นี่ก็ต้นเพิ่นกำลังแตกเนาะค่ะ ลางต้น ฟังทางพุ้นต้นใหญ่แตก เจเด่นเก็บอยู่ แตกเป็นใบสิแก่ เริ่มสิแก่แล้วต้นใหญ่ ส่ำนี้ก็ลวกอ่อนอ้วนรัวได้นี่ ลวกแล้วอ่อน แกงใส่ขี้เหล็กนี่ เออ เก็บเอาลูก มา อ่ะ ถือไปใส่ ลวกอัดแข็งไว้เนาะค่ะ ลวกอัดแข็งไว้ถ้าแกงแทนผักขี้เหล็กกะแซ่บเด้อจ้า แต่ว่าข่อยมักแกงผสมกับผักขี้เหล็กกระปุกที่เขาขายในร้านเอเชียเนาะค่ะ ผักขี้เหล็กกระป๋องที่เขาขายในร้านเอเชีย ซื้อมากระป๋องหนึ่งแล้วก็ลวกยอดสะเดา แกงใส่นี่ โอ้ย อ้วนรั่วแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง สูงๆก็เอาบ่ได้ จะได้จับกล้องให้แม่หน่อย เดี๋ยวจักหน่อยแดดมาแฮงๆ สิเข้าช่วงซัมเมอร์ก็แก่เบิดแล้ว ผักป่า ผักป่าตามธรรมชาติ ก็สิเบิดให้เก็บแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิปลูกผักกินเองเนาะค่ะ ปลูกผักไทยไว้ถ้าอยู่ถ้ากินกินเอง ในช่วงผักป่ามีเขาก็เก็บผักป่าตามธรรมชาติกินคือว่าล่ะค่ะพี่น้อง สิได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะคะ งามคัก จับอย่างนี้ เออ เดี๋ยวแม่กล่องตรงนี้มา นี่ นี่ มือเที่ยงๆ มือเที่ยงๆ
แบบปะ
นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ คนหน่อยจับกล้องให้ นี่ โอ้ย จ้ะ ลงมาอีก ขึ้นได้ไหมน่ะ นี่พี่น้อง สะเดานี่สายพันธุ์ขาว กำลังหยอดงามๆ เลยค่ะ พู้น เสียงเขาพากย์สนามฟุตบอล อากาศดีแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ <coughs> สะเดานี่เก็บงวดนี้แล้วก็บ่ได้มาเก็บอีกแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่าเพิ่นสิแก่แล้วเนาะค่ะ บางพื้นที่เพิ่นก็สิมีให้เก็บอ่อนๆ อยู่เนาะค่ะ บางพื้นที่ก็บ่คือกันเด้อค่ะ บางพื้นที่ก็บ่ทันแก่ แต่ทางพื้นที่พวกข่อยอยู่นี่แก่ไวผัก เพราะว่าอันคันแดดมาไวมันก็แก่ไวล่ะคือว่าล่ะค่ะ บางพื้นที่เพิ่นอยู่เยอรมันนี่เพิ่นก็ได้เก็บหลังจากนี้แล้วค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันแก่ เพิ่นก็ไปเก็บ ผู้เพิ่นกินผัก สายพันธุ์ขาวนี่สิแซ่บกว่าสายพันธุ์สีแดงเด้อพี่น้อง สะเดา สายพันธุ์สีแดงสิขมคักคือว่าล่ะ ยอดอ่อนๆ พี่น้องจ๋า
แม่ไปยัง
นี่ นี่ ดูยอดอ่อนๆ นี่ นี่ เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อี ไอ อี อา แม่เสร็จหรือยัง เอาหนึ่ง เอาเสร็จแล้ว หนึ่ง
นี่ นี่ยอดนี้ก่อน เอายอดนี้ก่อน
โอ้โห
พอแล้ว
นี่
นี่ค่ะ นี่พี่น้อง นี่คือสายพันธุ์แดงนะคะ ที่ข่อยเว้าฟังน่ะ นี่คือสายพันธุ์แดงค่ะพี่น้อง มันสิขมคัก แล้วกินนี่สิท้องเสียนะคะพี่น้องนี่ แบบนี้บ่ต้องเก็บกินเนาะค่ะ นี่สาย อันนี้ต้นน้อยข่อยถ่ายเบิ่งเลยค่ะ แต่ต้นใหญ่ส่วนมากสิบ่เห็นเนาะค่ะ นี่ความแตกต่างเนาะค่ะ นี่คือสายพันธุ์สีแดงค่ะ สะเดานี่ค่ะ นี่เนาะค่ะ เห็นชัดปะค่ะ นี่คือสายพันธุ์สีแดงนี่ค่ะ นี่ นี่เนาะค่ะ สายพันธุ์สีแดงนี่บ่ต้องเก็บกินนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันขมคักเลย บัดนี้เวลาเขาไปเฮ็ดกินน่ะมันสิท้องเสียค่ะนี่ ท้องเสียขี้แตกขี้แตนเด้อค่ะนี่ นี่สายพันธุ์นี่ นี่กินนี่ขี้แตกขี้แตนค่ะนี่ แต่สายพันธุ์ขาวนี่ นี่ สายพันธุ์ขาวที่เขาเก็บมานี่เนาะค่ะนี่ นี่มันจะเป็นจังซี่เนาะค่ะนี่ อันนี้ต้นน้อยมันค่ะ นี่ต้นท้ายต้นน้อยให้เบิ่งค่ะนี่ นี่ นี่คือสายพันธุ์ขาวค่ะนี่ นี่ นี่เนาะค่ะ นี่คือสะเดาสายพันธุ์ขาว นี่ นี่ อันนี้เก็บกินได้ค่ะพี่น้อง ที่ข่อยพาไปเก็บมาหั่นละค่ะนี่ อันนี้เก็บกินได้เนาะค่ะนี่ สายพันธุ์ขาวที่ข่อยพาไปเก็บละค่ะ แต่สายพันธุ์แดงนี่ อย่าไปเก็บนะพี่น้องเด้อ กินแล้วท้องเสียขี้ไหลดากค่ะ นี่ เก็บกินมาลวกนี่เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายพันธุ์แดงนี่ที่ข่อยว่านี่แหละค่ะ